ครับสวัสดีครับ เคยิ่งเจริญเครดิตครับ ตัวนี้เป็นไดว่านะครับ เป็นไดว่า cy มันอ่านว่า C <laughs> เอาเป็นไดว่า cy นะครับ เบอร์นะครับ เป็นเบอร์ สามพัน ครับ อ่า อ่า นี่ครับ สภาพยังสวยนะครับ ตัวนี้ อ่า ถือว่าสวย สวยงามเลยแหละ หมุนลื่นๆเลยครับ เดี๋ยวผมจะหมุนให้ดูเนาะ หมุน นี่ครับ หมุนลื่นนะครับ ตัวนี้เหมาะกับการตกหน้าดิน ตกปลาสวาย ตกปลาใหญ่ ปลายี่สกใหญ่ อ่า ครับ นี่ เบอร์สามพัน จุสายได้เยอะครับ ปูนสวยๆ อ่า นี่ครับ สปูล สปูล ก็ จุสายได้เยอะครับ ปูนสวยอยู่นะครับ หน้ารอกเปิดดีดแข็งแรงอยู่ครับ หน้ารอก อ่า อ่า หน้ารอก กว้านสายเส้นลวดเส้นใหญ่ๆเลยนะครับ ตัว roller เป็น roller roller ไทเทเนียมนะครับ หมุนอยู่นะครับ roller ยังขยับหมุนอยู่ฮะ อ่า ตัวแขน มาดูที่แขนกัน ดูที่แขนกันก่อนเนาะ แขน อ่า แขนพับเก็บ ดีดเด้งดีครับ นี่ล็อกอัตโนมัติ knob หมุนลื่นๆ ติ้วๆเลยครับ นี่ อ่า ตัว สวิตช์เปิดปิดดีดดัง แข็งแรงนะครับ ไม่ฝืด ไม่ ไม่ฝืด ไม่อ่อนนะครับ ไม่ล้านะครับ เนี่ย ตัว ตัวคลิกเสียง คลิกเสียงมีนะครับ นี่คลิกเสียงทำงาน นี่ครับ เสียงดังเท่ากันนะ คลิกเสียง มาดูด้านในกันบ้าง ด้านในเป็น คลิกเสียงแบบเป็นเกือกม้านะครับ เป็นคลิกเสียงแบบของรอกทัวร์นาเมนต์ของเขานะครับ นี่มี มีร่องเสียงแบบนี้นะครับ คลิกเสียงมาตรฐานแบบนี้ ถือว่าเป็นรอกระดับเกรดสูงแล้วล่ะ อ่า นี่ครับ ตัว ฝาเบรก ไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับ ร่องเกลียวยัง ไม่มีรูดไม่มี ปีนเกลียวนะครับ อ่า อ่า ดู เบรก เบรกละเอียดดีครับ นุ่มลื่น smooth ดีครับ เบรก อืม อืมนะที่ไปตกกับ ปลาสวายนะสวายปลายี่สกปลาเขื่อนเหมาะมากครับตัวนี้ใช้กับคันสักแปดฟุตเก้าฟุต อ่า สิบฟุตก็ยังได้ครับผมนี่ รอกก็มีขนาดตัวย่อมย่อมไซส์มาตรฐานตกหน้าดินกันเลยทีเดียว นะท่านใดสนใจก็ โบกมือกวัก กันได้นะครับ ทักเข้ามาใน ใน inbox ก็จะเร็วกว่านะครับถ้าทักในโพสต์ในคอมเมนต์คอมเมนต์มันจะดันดันกันไปมันจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับอ่าก็ฝากไว้ครับผมอ่า